วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมฉัตรไพฑูรย์ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พลตำรวจตรีจตุพล ปานรักษา รองผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรีพีรพงษ์ วงษ์สมาน ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรีชัยยัตสายถิ่น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจเอกยรรยงเวชโอสถ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูธรภาคสี่ และชุดสืบสวนภาคสี่ ชุดสืบสวนภูธรจังหวัด และตำรวจกองปราบ ได้ร่วมประชุมคลี่คลายคดีฆ่ายิงพระอาจารย์บัณฑิตสุบันทิโตหรือพระหมอ อายุ สี่สิบแปด ปี เจ้าอาวาสวัดตอศรีเสียด หมู่ สิบห้า ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยเหตุเกิดในเช้าตรู่ของวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา โดยใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการประชุม พลตำรวจตรีจตุพล ปานรักษา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ได้เปิดเผยว่า
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยครับก็สั่งการมาว่าให้ทางตำรวจภูธรภาคสี่ร่วมกับทาง ภูธรจังหวัดอุดรธานีเร่งคลี่คลาย ในคดีที่ฆ่ายิงพระเนี่ยนะฮะครับซึ่งประเด็นต่างๆเนี่ย ในชั้น สืบสวนและสอบสวนเนี่ยต้องขอสงวนไว้ก่อนเนื่องจากว่ามันมีประเด็นที่สำคัญสำคัญน่าคิดอยู่หลายประเด็นอยู่แล้วก็ผมคิดว่าในคดีนี้จะพยายามเร่งรัดให้ได้ตัวคนร้ายที่เร็วที่สุดครับ
สโคปลงไปได้ไหมครับ เรื่องที่ดินเรื่องมูลนิธิ
อ๋อมันมีมีความขัดแย้งบางเรื่องอยู่แต่ว่าขอขอไม่ลงรายละเอียดดีกว่านะ
ครับ
ครับ
มันเป็นความขัดแย้งมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องการบริหารงาน ยังไม่รู้ฮะ
อายุระหว่างสืบสวนอยู่ครับ
ครับได้ข้อมูลจากญาติเพิ่มเติมไหมครับ
ก็พยานบางปากก็ยังไม่ให้การ ก็รอรอฮะตอนนี้พนักงานสอบสวนก็พยายามจะเชิญเชิญพยาน ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้มาสอบปากคำซึ่งบางบางรายก็ยังไม่พร้อมให้ปากคำ
ครับ
ครับ
ตัวตัวพระพ่อ
ทำให้ทำให้มันต้องใช้เวลาในการสืบสวนนิดนึงเพราะว่าพยานหลายปากยังไม่ให้ปากคำครับ
ตัวพระพ่อกับทางโยมแม่นี่ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไหม
เบื้องต้น ยังเงียบอยู่ครับครับยังเงียบอยู่
หมายหมายความว่าคือยังไม่ให้ข้อมูลเลยหรือว่า
ยังยังครับยัง
ทั้งทั้งสองคนเหรอครับ
ยัง อ่าผมคิดว่าให้เวลาท่านทำใจสักนิดหนึ่งเพราะว่างานศพเพิ่งจะผ่านไปวันสองวันครับให้เวลาท่าน คิดสักนิดนึงครับ
นะครับลูกกระสุนตอนนี้ส่งไปตรวจ มันน่าจะเป็นปืนอะไรครับ
เป็นเล็กเล็กกลครับเป็นเล็กกลนะฮะ ซึ่งคนใช้อาวุธนี้น่าจะมีความ ความเชี่ยวชาญพอสมควรใช้อาวุธเป็นเป็นรถปิกอัพนะครับสองตอน ก็สีเสือชัดเจนนะครับ
เคียงนี่มีไหมครับตอนนี้มีนโยบายไหมครับ
มีครับมีครับมอบหมายงานเรียบร้อยแล้วครับครับ
ให้ให้เอ่ออำเภออะไรบ้างครับ
ก็อำเภอรอบนอกอำเภอเมืองทั้งหมดแต่ว่าจะเน้นหนักในอำเภอเมืองเป็นหลักครับโดยเฉพาะแหล่งที่พักของคนร้ายครับ
หลักฐานที่เราในในกุฏิที่เราเจอไปเชื่อมโยงถึงใครบ้างตอนนี้
อันนี้ต้องถามท่านผู้กำกับนะฮะท่านผู้กำกับ
ครับ
เขาอยู่ระหว่างอยู่อยู่ระหว่างประมวลตรวจสอบ
หลักฐานในกุฏิ ประมวลตรวจสอบครับ
แล้วหลักฐานตัวนั้นตอนนี้ที่เราได้จากกุฏิเราเรียกใครมาสอบเพิ่มหรือยังครับ
ก็เป็นญาติส่วนใหญ่ญาติญาติของทางพระผู้ตายครับครับ เออเส้นทางหลบหนีนี่ค่อนข้างที่จะดูดูได้ดีขึ้นเนื่องจากว่าบริเวณจุดที่เกิดเหตุเนี่ยการเข้าออกเนี่ยมันมีอยู่แค่สองทางเลย
ครับ
ครับไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเส้นทางหลายทางนะฮะหลายเส้นทางครับ
กล้องวงจรปิดตามรายทางพอจะได้ภาพรถต้องสงสัยไหมครับ
ดีครับ ได้ดีอยู่ครับ
คือมีสักจุดหนึ่งที่น่าจะจับภาพรถคันนี้ได้
ได้ครับ
โอเค
ครับ
ครับคิดว่าน่าจะเส้นทางหลบหนียังอยู่ในในอุดรธานีหรือออกไปจังหวัดใกล้ใกล้เคียง
อุดรครับอุดรฮะอุดรครับ
คนร้ายยังไม่ออกนอกพื้นที่เลยครับท่านครับ
เอ่อเป็นไปได้ทั้งสองอย่างทั้งออกนอกพื้นที่ไปแล้วแล้วก็ยังอยู่ หรืออาจจะเฝ้าฟังอยู่หรือเฝ้าดูอยู่ครับอย่าไปพูดเลยฮะยิงอย่างนี้ ถ้าอาวุธปืนเล็กกลส่วนใหญ่จะมองว่าสีจริงๆคนอื่นก็สามารถทำได้
ว่าทางญาติจะพอรู้ปมสาเหตุไหมครับ
รู้แต่ไม่พูด อาจจะรู้แต่ไม่พูด
คือคือเป็นเรื่องที่
ซึ่งขึ้นอยู่ว่าเขาไว้ใจเจ้าที่ตำรวจหรือเปล่าชุดสืบสวนสอบสวนร่วมกัน
ครับ
ถ้าไว้ใจก็คือวิเวลานี้ต้องพูดคุยกันกับพยานคนใกล้ชิดนะฮะต้องอาศัยเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงว่าเขาไปพูดคุยกันผมไม่ต้องไปแต่งเครื่องแบบไปนั่งพูดคุยเขาหรอกครับไปส่วนตัวดีกว่าครับ
พลตำรวจตรีจตุพล ปานรักษา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิด หรือ อี โอ ดี ภูธรจังหวัดอุดรธานี นำเครื่องตรวจหาโลหะ ไปตรวจหาปลอกกระสุนที่จุดเกิดเหตุ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ใช้เชือกไนล่อนสีแดง ขึงตีตารางเป็นวงกว้างเต็มพื้นที่อย่างละเอียด ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงก็ยังไม่พบปลอกกระสุน ซึ่งคาดว่าคนร้ายได้มาเก็บปลอกกระสุนไปด้วย